ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับต่อมา อ่าวันนี้นะครับจะมาสอนวิธีเล่นโปรนะครับผมหรือฟาร์ม เอ เอฟ เค นะครับ อี พี ที่ เก้า แล้วนะครับทุกคน เราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้อีเวนต์ไข่เราได้จบลงไปแล้วนะครับผมเราจะฟาร์มไข่ยังไงล่ะ ฟาร์มไม่ได้ครับไม่มีให้ฟาร์มแล้วนะคนดูนะ เออแต่ไม่เป็นไรครับหนทางย่อมมีทางออกครับทุกคนผมก็เลยจะพาทุกคนนะครับผมไปฟาร์มเงินกันดีกว่า ก่อนที่จะไปดูนะครับผมขอความร่วมมือคนดูทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยนะครับผมอ่าถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลยครับ Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนจะต้องมีตัวละครสองตัวนี้นะครับผมหนึ่งกรีนนะครับผมสองอ่าพ่อมดนะครับและสามนะครับผมโปรแกรม Auto Click และสี่นะครับคนดูนะให้ทุกคนมาลงใน map นี้นะครับผม Toilet เอช คิว เท่านั้นนะโอเคไหมครับสำหรับ อี พี ที่เก้านะครับคนดูให้ทำตามที่ผมแจ้งเลยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูกันเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมหาเทพแบงค์แบงค์ได้เปิดร้านผ่อนตัวละครต้องขอบอกคนดูก่อนเลยนะครับว่าเป็นร้านแรกแห่งประเทศไทยเลยหรือที่แรกในประเทศไทยเลยนะครับที่รับผ่อนตัวละครใน map Toilet Tower Defense นะครับผมแล้วก็มีผ่อนเพชรผ่อนไอเทมในเกมด้วยนะครับและก็ผ่อน Robux ใครสนใจเข้าไปติดต่อได้ที่เพจมหาเทพแบงค์แบงค์เลยนะครับผมจะลงรายละเอียดไว้ในนั้นเลยนะครับมีผ่อนไปใช้ไปแล้วก็ผ่อนครบรับของแต่ในส่วนนี้นะครับมหาเทพแบงค์แบงค์แนะนำเป็นผ่อนไปใช้ไปเลยดีกว่านะครับจะได้ตัวละครไปเล่นด้วยแล้วก็ผ่อนไปด้วยเล่นไปด้วยโคตรจะตึงเลยนะครับทุกคนนะ Wallet ก็สามารถผ่อนได้เริ่มต้นแค่สิบบาทเองอะครับคนดูอ่าเป็นยังไงกันครับผมน่าสนใจใช่ไหมล่ะอย่าลืมไปทักในเพจมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผม โอเคนะครับทุกคนทีนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกครับคนดูอ่ะโอเคครับหนึ่งเราลากมาตรงนี้เลยครับ Easy Mode ครับอ่านะครับมันจะยี่สิบ wave นะครับและสองนะครับเราลากมาที่ Auto Skip ครับที่ปุ่มที่สามนะครับคนดูลากกรีนมาเลยครับอ่า ปุ่มที่สี่นะครับผมลากปุ่มมาตรงที่หนึ่งเลยครับ เลขหนึ่งตรงนี้เลยนะ มันจะได้ double click ต่อไปนะครับ ปุ่มที่ห้านะครับ ลากมาตรงพ่อมดของเราเลย ปุ่มที่หกลากมาตรงนี้เลย ตรงพื้นตรงนี้เลย แล้วครับ ปุ่มที่เจ็ดมาตรงนี้ อ่า ปุ่มที่แปดนะครับผมลงตรงนี้เลย ปุ่มที่เก้าลงตรงนี้นะครับ และปุ่มที่สิบอ่า ลงตรงนี้นะครับ ถามว่าปุ่มที่สิบลงตรงนี้ทำไมครับพี่ อ่ะ ผมจะให้คนดูดูแล้วกันนะครับผม สักครู่นะครับ มันจะขึ้นกากบาทเห็นไหม รอสักครู่นะ อ่ะ เห็นปะเมื่อกี้เห็นปะอ่ะ เห็นไหมครับผม มันจะขึ้นกากบาทนะครับ คนดูจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ลากลงมาให้สุดตรงนี้นะครับ อ่า มันจะได้ไม่ต้องกดซ้ำหลายรอบนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับผม เราก็กด play เล่นนะครับ กดตรงนี้สีฟ้านะครับ อ่ะ คนดูจะเห็นได้นะครับ ว่ามันจะขึ้นให้อัพตัวละครนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาเครื่องหมายบวกครับผม อ่า เครื่องหมายบวกเราก็ลากมาเลยครับ อ่ะ นะครับ เราจะเพิ่มอีกปุ่มนึงนะครับ เพื่อให้มันอัพแบบไวๆนะครับผม มา โอเคครับ ทีเนี้ยเราก็วางตัวละครแบบสบายใจได้เลย นี่คือการ setting นะครับผม เอ เอฟ เค หรือวิธีเล่นโปรนะครับผมผ่านในด่าน Easy แบบง่ายๆนะครับทุกคนนะ อ่ะ รอดูได้เลยนะครับผมว่ามันจะง่ายหรือจะยากแค่ไหนนะคนดูนะ เออ นะครับทุกคนจะผ่านหรือเปล่า ไม่เชื่อลองดูนะครับคนดูนะ คนดูจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตอนนี้ระบบเราทำงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ลงพ่อมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และกำลังจะลงตัวที่สองนะครับผม ตอนนี้กำลังฟาร์มเงินอยู่ ตอนนี้ก็ลงพ่อมดสองตัว กรีนสองตัวนะครับผม แล้วทีนี้ก็รออัปเกรดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ส่วน auto skip มันก็จะ run ให้เรื่อยๆเลยนะครับคนดูนะครับ โดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงมันนะครับ มันก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคนดูกับวิธีเล่นโปรหรือฟาร์ม เอ เอฟ เค อี พี ที่เก้า เป็นไงคนดูบอกแล้ว ตึงจริงนะครับผมไม่ถึงแปดนาทีเราได้เงินมาประมาณร้อยหนึ่งถ้าคนดูมีคูณสองอีกที่เป็นขวดจากอีเวนต์ขายอีกอ่ะ โอ้โห ผมบอกเลยไม่อยากจะคิดวันหนึ่งจะได้กี่เหรียญนะครับทุกคนนะ ในโหมด Easy นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน แล้วเราเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า สำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์แบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีวัสสวัสดีครับ คามุย บ๊ายบาย